สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Stumble Guy มันคือเกมก๊อปปี้ของ Fall Guy นะอย่าไปสน ได้เวลาเริ่มเกม โอเคเกม Pivot Push แล้วที่เราจะเข้าได้ที่เท่าไหร่ ปิ้ว เข้ารอบแบบเฉียวๆโอเคจบรอบ จาก30คนเหลือ16คน ได้เวลารอบที่2ดูสิเกมอะไร รอบนี้จะเป็นเกมอะไร Cannon Climb ดูสิเราจะรอดกันไหมหรือว่าจะโดนลูกบอลตกก่อน เริ่ม ผ่านไปแบบชิวๆ อึ๊บ จาก15คนเหลือ8คน ดูสิ เกมสุดท้ายมันจะเป็นยังไง เอามาสิ โอ้ easy easy มา2 1เริ่ม แวบหลบ แวบโดนตบไปทีหนึ่ง รอน้ำ คิดไปแล้ว เอาผลักกันเองอีก โอเคโดนชนโดนชนยังเข้ายังพันอยู่ยังพันอยู่ วุบโดนตบ สวยสวยอย่าตก ไม่ไม่ไม่ แอบแอบแอบหลบรูกัน ไม่ตกแล้ว เกมแรกผ่านไปไม่ชนะ ไปสิ ต้องขอโทษด้วยเมื่อกี้ โฆษณามันเข้าก็นะ ได้เข้ารอบ3ก็ยังดีอะ โอเคได้เวลาเกม2เกมอะไรเกมอะไรเกมอะไรดูสิ เร็วๆวุบวิบัก Humble Stumble ดูสิมันจะยากสักแค่ไหน ผ่านมาหลายรอบแล้วเกมนี้ไม่เท่าไหร่ ไปตรงกลางไปตรงกลาง ระวังผลักกันเองเนี่ย กระโดด รอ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  รอ มาตรงนี้ไปตรงกลาง กระโดดแบบชิวๆไป easy GG สักหน่อย วิ่งเอาไม่คนตก วิ่ง คาวบอยสู้สู้ คาวบอยสู้สู้คาวบอยสู้สู้เดี๋ยวเซมันจะผ่านไหม โอ้แพ้แน่ตัวนี้ ไม่จริงนะ ยังไงมันก็ตายแล้วมันรู้ชะตากรรม งั้นเหรอ โดเซมันจะผ่านไปได้ไหม โดยท่าไม่น่าผ่านได้แล้วเขาเข้ากันหมดแล้ว จบอันนี้เข้าไม่ทัน ปุ๊บ16 คนกับเกมที่2 เร็ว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  เกมอะไร บอกมา อู้ด่านเดิม รอบนี้ฉันต้องชนะ ถ้าฉันจะไม่ชนะมันจะเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องชนะ แวบ แวบแวบแวบรอไหม แวบแวบ วุบรอวุบ รอ วู้วู้กับตก ตกอีกแล้ว วุบกระโดดข้ามเล่นปกติก็ได้ไม่ขึ้นทางลัดแล้ว วุบมาทางนี้ วุบ1 2 3เป๊ะกระโดดขึ้น วุบติด ยกซ้ายยกขวาปุ๊บคือกระโดดแวบแวบอย่าอย่าอย่า ไป วุบกระโดดขึ้นกระโดด เอาเข้ากับเข้ารูเหมือนเดิม โนเซ่จะขึ้นขอบได้ไหมอุ๊บไม่ไม่ไม่โดนกระเทกเลยไป โนเซ่ โอ้ยนี่แตกแน่ เฮ้ย ไอ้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 นี่จะเข้าทันไหมโอ้ อันนี้มันก็เข้าไปอันนี้มันไม่เข้าเมื่อไหร่มันจะเข้า ไอ้พวกไอ้มันจะไม่รู้หรอเข้ากันหมดแล้ว ให้มันได้แบบนี้ เว้ย โอเคเกมที่3อู้ map ใหม่ Space Race map ใหม่หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมไม่เคยเล่น <laughs> ได้เวลา โอ้ low gravity วิ โอ้ low gravity ฟงนี่วิกระโดดไป easy เป๊ะๆหมุนหนึ่งรอบ ดูซิตรงดาวเคราะห์มันจะยากสักแค่ไหนรอรอรอไม่รอไปละไม่รอมาแล้วมันมาแล้ว วิ ไม่ เฮ้ย ออกนอกโลกไปแล้ว ไม่ เฮ้ยตกอีกแล้วจะรอดไหมวะเนี่ย ไป ฉันต้องไม่แพ้ ไม่อยากตกอีก ไม่ แพ้แล้วนะเนี่ย ไม่รอแล้ว โอเค โฆษณาไม่ผ่านรอบนี้ต่อไป ดูสิ ขอหมุนสักหน่อย ไม่หมดละ ฮะได้เวลาเกม3ปิ๊บปิ๊บเต็ม เดอเซ เกมอะไร ขอมันๆหน่อยเป็น ปุ๊บ วิ บุมอู้ไททัลฟอล ด่านโปรด ด่านที่ฉันโปรดปรานมานาน ฉันโรทริกเล่นแล้ววิ วิ ยกเว้นมันจะมีคนเดินตัดหน้า โอ้ตกอีกแล้ว ตกหลายรอบแล้วนะ ปุ๊บมาตรงนี้ ปุ๊บ อย่า ปุ๊บปุ๊บ โอเค easy ที่หนึ่ง ไอ้นั่นมันจะเข้าทันไหมเอ้ยหมี นายเข้าทันโอ้โหเข้าทัน โดเซ อีก3คน2คน1คนจบเกม ฮู้ easy easy เกม2มา ดูสิ มันจะเป็นไง วูบวิ Pivot Rush ไอ้ Pivot Push อ่านผิด โอเค3 2 1เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวา เข้าขวา เข้าขวาเหมือนกัน อุ๊บไปเร็วๆอ่ะกระโดดพงมีคนผลัก โอเคช่องว่าง โดนตบทิ้ง วิ่งกระโดด อุ้ย ว้าโดนตบ มา เว้ยอย่า กระโดด กระโดด โดนตบจะได้โอ้ไม่ตกไม่ตก วูบวูบโดนตบโดนตบโดนตบอีกแล้วโอ้โอ้โอ้จะเอาไงเนี่ย วิ่ง ไม่ถึง โดนตบโดนตบอีกแล้วไม่ไม่ไม่ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ ไม่จริงนะโดนคนตบ โอเคกลับมากันต่อเมื่อกี้โดนโฆษณาเล่นไปอีกทีหนึ่ง โอ้ รู้สึกชุดนี้ดวงไม่ค่อยดีขอเปลี่ยนชุดนิดหนึ่ง ไหนดูสิ ไม่มีชุดไม่มีท่าเต้นอะไรดีเลยเหรอ อ๋อไม่จริงนะ เกมที่สี่ โอเคเกมแรก เกมเนี่ยนั่ง มา ด้านเดิม โอ้ ไม่จริงเด้อ ด้านเดิมรอบนี้ฉันจะต้องไม่ตกรอบ วุบ ไป ไป ช่องว่าง ช่องว่างเหมือนกัน เอฟวุบ เออ ใช่แบบนั้นแหละ วุบเงียบ เข้าซ้ายเหมือนเดิม วุบ วับรอ รอไป วับ วิรอเหมือนเดิมกันไป วุบวับวับ วิไม่จริงนะต้องวิ่งกระโดดใหม่ วิ easy ปุ๊บดูสินินจาดีจะรอดไหมไม่รอด ดูสิ เนื้อหน้ามันไม่น่ารอดแล้วน่าจะแตก ปุ๊บปุ๊บโอเคเข้ากันหมดแล้วแหละ บายซานต้าวิเมื่อกี้ใครตกวะ เมื่อกี้ใครตก เมื่อกี้จบเกมแล้วใครตก โอ้อยู่หัวมุมอีกแล้วไม่จริง เกมที่สอง ดูสิ ปี โอ้ over and under จัดไป ดูสิมันจะยากสักแค่ไหน วุบกระโดดขึ้นบน กระโดดเหมือนกัน เข้าซ้ายแอบโดนตบไปทีหนึ่งตามการคำนวณ อัพ โอเคไปกระโดดเงียบเงียบใหญ่โอเคไป โดนตบทีหนึ่งโอเคเข้าทางนี้เข้าทางนี้ เฮ้ยอย่าค้อนอันตราย มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้กระโดดขึ้นไป เข้าแบบชิวๆที่หนึ่ง โอ้โห easy อัพอึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันอู้อู้ไมเคิลแจ็คสัน อู้ ตอนนี้โดนตบ ช่วยด้วยโอ้ จะรอดไหมเนี่ย อู้อู้ ตัวนี้ไม่น่ารอดแล้วเขาเข้ากันหมดละไหนดูสิดูตัวอื่นดิ ดูตัวอื่นดิมันอยู่กันตรงไหนเนี่ย ไม่มี ดูตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ต้องชนะ ไม่ละไม่ละตัวนี้ไม่รอดละดูท่าโอเคจบเกม ไอ้มีตัวเข้าไปแล้ว ปุ๊บ เอ้บายปีศาจ วิ ผมคิดไว้นะไอ้ปีศาจน้ำเงินกับปีศาจแดงมันมาด้วยกันเมื่อกี้ถ้าคุณเห็นมันตก มันเข้ารอบมาด้วยกันมันตกรอบด้วยกัน สุดยอดเกมสุดท้าย ลาวารัชโอ้ ด่านที่ฉันโปรดปราน ดูสิ มันจะยากสักแค่ไหน วิ ออกเลยมันกระโดดทางลัดนี่แหละ มันเป็นสายจุกฮะ คุณรู้จักไหมสายจุกเอ๊ะรอ เอ๊ะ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  วิ โดนลาวากินไปหนึ่งดอกแวบ วิ ข้ามไป รอลาวาขึ้นวิแตกหนึ่ง เอาเล่นขอบเหรอเล่นขอบเหรอโหขี้โกง อันนี้มันเล่นขอบ โอ้อย่าเล่นขอบสิ วุบวุบ วุบวุบอย่าลาวามันขึ้นอยู่เงียบแงบเดี๋ยวมันเด้งใส่ ตายตายสิ วู้กับตก วิ ไม่โดน เดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่ามันมีทางลัด วุบ วุบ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  เอ้ยตายซะทางนี้ไปไม่ได้ เขาเปลี่ยนทาง วิ ตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนั้นมันไม่รอดอันนั้นมันไม่รอดต้องรอตรงนี้ ไม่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 จงตายซะ ไม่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 จะโดนตบ ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ ไม่จริงนะ โฆษณาจ๋าอย่ามา นี่มันเกมที่สี่โอเค ชุดนี้แย่มาก ขอไปดูโฆษณาหน่อย เจ้าชุดใหม่ดูซิมันจะลงชั่วขนาดไหน เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วดูซิจะหมุนได้อะไร หลังจากดูโฆษณา โอ้ยังดีไม่ได้ชุดเอายันเนี้ยมานีมาก็ได้ โอ้เดี๋ยวดูสิ ซื้อไม่ได้ด้วย เราใช้โฆษณาไม่มี ยันมณีไม่ ฮะ ปรับแต่ง เอามาป่านี่แหละ ไม่มีอะไรด้วย สงสัยต้องไปซื้อของใหม่น่ะ รางวัลฟรี เอาชุดนี้ก็ได้เกมสุดท้าย ดูสิมันจะรอดไหมเกมนี้ฉันต้องชนะละ ถ้าฉันจะไม่ชนะมันเป็นไปไม่ได้ ฉันจะแพ้5 ครั้งติดไม่ได้นะ ฮู้ map easy easy มากอะ3 2 1วิ่ โอ้โหด่านนี้ลื่นด่านนี้ลื่นแต่วุบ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 โอ้โห ฉันมันหยุดไม่ได้ วิ่ต้องกระโดดนิดนึง เอาอย่าเลย วิ่ต้องตบ ปลิวเลย โอ้โหลงไปไกลเลย อึ๊บ เออกระโดดตบ วุบวุบ โอ้ยังรอดอยู่วุบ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 อย่าตรงนั้นวิวิ เข้าแบบชิวๆอันนี้ตกไอ้จะหาตัวฉัน อยู่อันนี้ตกไม่รอดละ หาตัวเองไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวนั้นก็เข้ารอบ โอ้32เหลือ16จัดไปเกมได้หนึ่งยังปลอดภัยดี อยู่หัวมุมอีกแล้วเหรอไม่จริงนะ โอ้ หัวมุมอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นหัวมุมเนี่ย เอายังไม่เข้าอีก ยังไม่เข้าอีก ยังไม่เข้าเกมอีกโอเค เกมที่สอง รอบสุดท้ายแล้วเราเนี่ย เกมที่สองดูสิ วุบวิ Lost Temple oh yes 3 2 1วิ รอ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  การรอเป็นสิ่งสำคัญ การรอและจังหวะรอวิ่งไป อย่าขวางจะขวางทาง วิ่งมันกระโดดข้ามขึ้นมาตรงนี้ อึ๊บเอาพลาด เอาอีกแล้วเหรอสองรอบแล้วนะ ฉันจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นเดี๋ยวย้อน วิ่ง วิ่ง วิ่งเฮ้ยยังรอดอยู่ยังไม่ตายวิ่งวุบ วุบมันยังติดท่ากระโจนอยู่ยังติดท่าไดฟ์อยู่ ไม่ฉันจะแพ้ไม่ได้อู้สวยแตกยกมือ เอาแตก อึ๊บ เอ้ยเฮ้ยอันตรายพวกวุบ โอ้เข้าแบบเฉียดฉิว นี่ก็ยังรอไม่เข้าอยู่ดีมันจะพยายามขึ้นตรงนี้ อ่าฮะเฮ้ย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  โอ้โหเกือบตกรอบตัวนี้ ไหน วู้ ตกรอบโอ้ยังไม่ตกรอบตัวนั้นโอเคเกมสุดท้าย ขอ ด่านแบบสังหารไม่เอาด่านแบบแข่งเข้าได้หนึ่ง อู้สวย ด่านนี้แหละ ด่านแห่งชัยชนะดูซิมันจะรอดกันได้นานสักแค่ไหน เจ็ดไปเลเซอร์มาแล้วหนึ่งโดนไม่ได้นะโดนเท่ากับตาย วิวิเฮ้ยกับโดนกับโดนกับโดน อันนี้ไฮอันนี้หัวไอ้ร้องไห้เลยพูดร้อย วุบโอ้กลายเป็นฝุ่นผงไปแล้วหนึ่ง เงียบเงียบโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมมันมาถี่กันจัง งับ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 หลบตรงขอบนิดนึงโอ้โหมันมาสองอันเลย ต้องเล่นตรงนี้โอ้โอ้ยเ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 อ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหโอ้โหมาสองเส้นเลยต้องอยู่ท้ายนิดนึง ต้องกระโจนพุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> ฉันไม่ยอมตายง่ายๆ เฮ้ย เออเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ โดนไซใครมันจะชนะสามคนละ โดนไซสามคน ปึ๊บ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 มันต้องมีคนแตกอ่ะ มันจะรอดกันทั้งเกมไม่ได้นะ โอ้โหเลเซอร์ ดูเลเซอร์สิ โอ้โห ไม่จริงนะ เอ้ยเอ้ยสองคนแล้วสองคนแล้วดูสิว่าใครมันจะตายก่อนปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 อย่าบอกว่านี่จะชนะไม่จริง เฮ้ยเฮ้ยมันชนะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไม่ได้ มันรอดได้ไงวะ ไม่จริงนะโรบินฮูดสีแดงก็จริงงานผิวสีแดงโอ้ สรุป5เกมวิดีโอนี้ แพ้ทั้ง5เกมเลยไม่จริง โอเค ในวิดีโอนี้เราก็เล่นครบ 5 เกมกันแล้วนะ ถึงผมจะลืมบอกมาตอนอินโทรก็บายสำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยวต้องไปซ้อมมือใหม่ โอเค กดไลค์ กด Subscribe กดอะไรดูปั๊ม จะปั๊มวิดีโอยังไงก็เอาเหอะ แล้วช่วยเป็นกำลังใจด้วย ตอนนี้มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย ขอให้สนุก บาย แล้วก่อน